สบายนะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องชาเขียวมะนาว Channel อีกตามเคยนะคะ คลิปนี้อาเปามาทำไอ้แกงไตปลา แต่ตอนขั้นตอนที่ทำอาเปาไม่ได้ถ่ายลงเลย ขอให้ดูตอนที่ทำเสร็จเรียบร้อยในหม้อดีกว่าเนาะ เดี๋ยวอาเปาจะบรรยายเนาะทุกคน นี่คือหน้าตาแกงไตปลาของอาเปานะคะ คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือขั้นตอนแรกอาเปาก็จะตำพริกแกงไตปลาแล้วก็ใส่พริกไทยนะคะ พริกไทยเม็ดนะคะ ปกติจะใส่พริกไทยขาวและพริกไทยดำอย่างละครึ่งนะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าเพื่อเพิ่มเติมจากพริกแกงที่เราซื้อมาอย่างละขีดอะเนาะ ทีนี้มะเขือเปราะแล้วก็ถั่วฝักยาวและปลาทู ขั้นตอนทำนะคะก็คือ นำน้ำขึ้นตั้งหม้อนะคะ ทุกคน แล้วก็น้ำเดือดแล้วก็เอาพริกแกงที่เราโขลกเรียบร้อยอะลงในน้ำเดือดๆนะคะ พอน้ำเดือดๆปุ๊บเนี่ยอาเปาก็จะนำไตปลาที่เป็นขวดอะลงไปแล้ว แต่ต้องใส่กระชอนนะคะ ใส่ที่กรองนะคะ ทุกคน อย่าเทเขาลงไปตรงๆนะ เพราะว่าบางท่านบางรายก็จะแบบว่าเอาเทลงไปตรงๆเลย เขาก็จะเป็นกากนะคะ ทุกคน แล้วหลังจากนั้นก็ ตุ๋นไตปลาเขาพอสุกนะคะ อย่าเพิ่งไปปรุงอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าไตปลาของเราเขาเค็มอยู่แล้ว แล้วพอไตปลาเราสุกแล้วหอม แล้วก็ช้อนฟอง คอยตักช้อนฟองเขาออกนะคะ ทุกคน อย่าให้ฟองเขาเหลือนะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่ขั้นตอนต่อไปก็คือ หน่อไม้ที่เราจะมาใส่เราต้องต้มให้เขาจืดก่อนนะ ต้มหน่อไม้ให้เขาจืดก่อนแล้วค่อยเอามาลงนะคะ ทุกคน หน่อไม้ปี๊บนะคะทุกคน ถ้าหน่อไม้สดอะเขาจะอีกรสชาติหนึ่ง จะแตกต่างกับหน่อไม้ปี๊บนะคะ ทุกคน ก็เลยต้องเอา เพราะปกติที่อาเปาทำก็คือใส่หน่อไม้ปี๊บ ไม่ได้ใส่หน่อไม้สดนะ ก็นำหน่อไม้ไปต้มจนเขาจืดแล้วค่อยเอามาหั่นนะคะ หั่นเป็นชิ้นลงในหม้อนะคะ นี่เห็นไหมอาเปาต้มจนซีดเลยอะ <laughs> เพราะเขาขมมากๆเลย ต้มสองน้ำนะคะ ทุกคน ใส่หน่อไม้แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาว แล้วก็มะเขือเปราะลงไปนะคะ ชิมรสชาติ ถ้าชิมรสชาติออกมาเค็มๆ แล้วก็ปรุงแค่น้ำตาลนิดนึง ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ นอกจากนั้นเราไม่ต้องใส่อะไรมากมายเลย ตุ๋นไปตุ๋นได้ที่ปุ๊บ แล้วก็เอาใบมะกรูดลงแค่นั้นนะคะ ชิมรสชาติแล้วได้ไหม แต่อาเปาจะทำไม่เผ็ดมากนะ เพราะว่าถ้าคนพื้นที่แถวนี้เขาจะทานไม่เผ็ดเหมือนดั้งเดิมเนาะ เพราะว่าดั้งเดิมเขาจะใส่ขมิ้นใส่พริกไทยแบบสุดๆมากๆเลยทุกคน ใส่จนเผ็ด นี่ก็คือหน้าตาของแกงไตปลาของอาเปานะทุกคน ใส่เนื้อปลาทูจุกๆไปเลย ปลาทูตัวละ 30 บาท หกตัว ใส่ปลาทูแบบจุกๆ เลย ขณะที่ตำน้ำพริกแกงนะคะ อาเปาก็ใส่ปลาย่างด้วยนะ ขณะตำพริกแกงอะ ก็ต้องตุ๋นเข้าไปเรื่อยๆ ค่ะ ยิ่งตุ๋นยิ่งเละเท่าไหร่ยิ่งอร่อยค่ะ แกงไตปลานะ แต่หน้าตาวันนี้มันเหมือนเป็นว่าแกงเผ็ด <laughs> แกงป่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เพราะว่าขมิ้นเราไม่ได้ใส่ไง เราใส่แค่ในพริกแกงเฉยๆ นะคะทุกคน แต่อร่อยนะ รสชาติ สูตรของอาเปานี่คือสุดเด็ดเหมือนกันเลย อร่อยสำหรับคนพื้นที่ที่นี่นะคะทุกคน ไม่เผ็ดมาก ก็ยังไงคลิปนี้อาเปาก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะ FC ท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามอาเปาก็รบกวนกดติดตามอาเปาด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อาเปาทำในคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะทุกคน คลิปนี้อาเปาขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ